มีกระบะหัวร้อนนะครับที่ขับปาดหน้าลงมาหาเรื่องแถมไปทุบทำลายรถยนต์ของคู่กรณีหักที่ปัดน้ำฝนของเขาด้วยไปดูคลิปหลักฐานครับ
มันอะไรครับขับรถมาจี้คนอื่นเขาก่อนครับ ขับรถมาจี้คนอื่นเขาก่อนครับ ดูเลยครับ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับเพจเฮียขับรถเอามาโพสต์ครับจะเห็นรถกระบะที่ก่อเหตุนะครับขับปาดหน้าแล้วก็กระทืบเบรกแบบนี้ขวางหน้าไว้จากนั้นคนขับรถกระบะก็ลงมาหาเรื่องเจ้าของคลิปนะครับทั้งเตะทั้งทุบกระจกรถกระทืบหน้ารถที่สำคัญนะครับยังมีจังหวะที่เห็นชัดเจนคือมีการหักที่ปัดน้ำฝนด้วยนะฮะ พร้อมกับหาว่าอีกฝ่ายเนี่ยขับรถปาดหน้ากวนโอ๊ย สุดท้ายครับพลเมืองดีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นพอดีก็เลยเข้ามาห้ามได้ทันก่อนที่คนขับกระบะตู้ทึบจะขึ้นรถขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความแต่อย่างใดนะครับ